ตอนนี้ก็เหมือนจะอยู่ตรงโถงกลางของถ้ำแล้วนะครับ มีศิวลึงด้วยดูศิวลึง กระจูถ้ำ โอ้โห เขาตกแต่งไฟให้มันดูสวยงามนะครับจะเปลี่ยนสีได้ด้วย ถ้ำนางแอ่นนะครับถ้ำนางแอ่น มีด้านบนอีกเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันครับ โอ้อันนี้โถงใหญ่กว่าอีก บรรยากาศรอบๆนะครับ มีหินย้อยลงมาด้วย ข้างล่างนี้จะเป็นน้ำนะครับน้ำสีเขียวๆน้ำเขียว แล้วก็เราสามารถล่องเรือได้ แต่ข้างล่างมืดนิดนึงมองไม่เห็นเลย
โอ้
มีเรือด้วย นี่เป็นโถงใหญ่
ห้าล่องเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิ
เดินเหนื่อยนะหมดเลย พาไปดู อันนี้นะ ต้องเดินระวังระวังด้วยครับเพราะมันมีตะปุ่มตะป่ำ โซนตรงนี้เขาเขียนว่า บ่อนนั่ง สมาธิ จะเป็น นี้ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นรูเข้าไป นี่มองไม่เห็น น่าจะเป็นตรงนี้ครับที่เขาเอาไว้นั่งสมาธิ แล้วก็มี ตรงนี้จะเป็นโถงใหญ่ขึ้นไปข้างบนเพื่อนๆอยู่ตรงนั้นละ เดี๋ยวพาขึ้นไป นี่แบบ หินย้อยหินอะไรเต็มเลยนะครับหินตรงนี้สวยมาก ตรงนั้นแบบ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบน เรื่อยๆ อันนี้ก็หินเป็นหินตะปุ่มตะป่ำนะเดินเหมือนหินนวดเท้า เฮ้ยตรงนี้สวย
เร็วๆพี่กวางเจสซี่รออยู่
เดินขึ้นไปเรื่อยๆ
เอาไหม
ไม่เอาครับเอาเลย
สวยนะเว้ย มุมอ่ะนะ โอเค หนึ่งสอง สาม
โอ้ยมุมนี้สวยมาก
ต้นนั่งได้ไหมนั่งตรงเนี้ยกล้านั่งป่ะเออนั่งยองเลย
สิ้นสุดตรงเมื่อกี้ยังไม่จบนะครับ มันมีทางขึ้นมาอีกทางหนึ่ง เหนื่อย ข้างบน นี่เราออกมาด้านนอกแต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นจุดชมวิว เหนื่อย เป็นภูเขา ทัศนียภาพที่นี่ยังไม่ถูกทำลายเท่าไหร่นะ เหมือนตรงนี้เขาเพิ่งจะ ทำมาแล้วเนี่ย อะไร อ๋ออยากเข้ากล้อง
ท้องด้วย
ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อละ กลับไปเราไปที่อื่นกันต่อเลย
ต้นนะเอาอ่ะ
โอเค บ๊ายบาย